สวัสดีพี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะในเช้าวันใหม่นี้วันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์ <coughs> ปี 2022 นะก็ขอบคุณพระเจ้าที่จะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่เราจะได้ใคร่ครวญถึงพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะคะในเช้านี้ได้นำ พระธรรมโรมบทที่ 4 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 12 นะมาเพื่อจะให้เราใคร่ครวญถึง น้ำพระทัยของพระเจ้านะแล้วก็สิ่งที่เป็นความจริง ในการที่เรามี ความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้านะ พระธรรมโรมบทที่ 4 ข้อ 1 ถึง 12 ได้กล่าวไว้ว่า ในหัวข้ออับราฮัมเป็นตัวอย่าง ถ้าเช่นนั้นเราจะว่าอะไรเรื่องอับราฮัมบรรพบุรุษของเราตามสายโลหิต ถ้าอับราฮัมเป็นผู้ชอบธรรมโดยการประพฤติ ท่านก็มีทางที่จะอวดได้แต่ในสายพระเนตรของพระเจ้าท่านไม่มีทางอย่างนั้น พระคัมภีร์ว่าอย่างไรก็ว่าอับราฮัมมีเชื่อในพระเจ้าและเพราะความเชื่อนั้นเองพระเจ้าทรงถือว่าท่านเป็นคนชอบธรรม ฝ่ายคนที่ทำงานก็ถือว่าค่าจ้างที่ได้นั้นเป็นบำเหน็จ แต่ถือว่าเป็น ค่าแรงของงานที่ได้ทำ ส่วนคนที่ไม่ได้อาศัยการประพฤติแต่ได้เชื่อในพระองค์ผู้ทรงโปรดให้คนผิดเป็นคนชอบธรรมได้เพราะความเชื่อนั้นของคนนั้นพระเจ้าทรงถือว่าเป็นความชอบธรรมดังที่ดาวิดได้กล่าวถึงความสุขของคนที่พระเจ้าได้ทรงโปรดให้เป็นคนชอบธรรมโดยมิได้อาศัยการประพฤติ คนทั้งหลายซึ่งพระเจ้าทรงโปรดยกการอธรรมของเขาแล้ว และพระเจ้าทรงกลบเกลื่อนบาปของเขาแล้วก็เป็นสุข บุคคลที่องค์พระผู้เป็นเจ้ามิได้ทรงถือโทษก็เป็นสุข ถ้าเช่นนั้นความสุขมีแก่คนที่เข้าสุนัตพวกเดียวหรือว่ามีแก่พวกที่มิได้เข้าสุนัตด้วยเพราะเรากล่าวว่าเพราะความเชื่อนั้นเองพระเจ้าทรงถือว่าอับราฮัมเป็นคนชอบธรรม แต่พระเจ้าทรงถืออย่างไรเมื่อท่านเข้าสุนัตแล้วหรือเมื่อยังไม่ได้เข้าสุนัตมิใช่เมื่อท่านเข้าสุนัตแล้วแต่เมื่อท่านยังไม่ได้เข้าสุนัต และท่านได้เข้าสุนัตเป็นเครื่องหมายสำคัญเป็นตราแห่งความชอบธรรมซึ่งเกิดโดยความเชื่อที่ท่านมีอยู่ เมื่อท่านยังไม่ได้เข้าสุนัตเพื่อท่านจะได้เป็นบิดาของคนทั้งปวงที่เชื่อทั้งที่เมื่อเขายังไม่ได้เข้าสุนัต และพระเจ้าทรงถือว่าเขาเป็นผู้ชอบธรรมด้วย และเพื่อจะได้เป็นบิดาของคนเหล่านั้นที่เข้าสุนัต ที่ไม่ได้เพียงแต่เข้าสุนัตเท่านั้นแต่มีความเชื่อตามแบบของอับราฮัมบิดาของเราทั้งหลายซึ่งท่านมีอยู่เมื่อท่านยังไม่ได้เข้าสุนัตนะ ใน พระคำของพระเจ้าโรมบทที่4นะโรมบทที่4ข้อตั้งแต่ทั้งบทเลยนะทั้งบทเลยก็จะเป็นการให้ท้าพิสูจน์นะความหลักข้อเชื่อ ที่ เรียกว่าเราเป็นคนชอบธรรมได้โดยความเชื่อนะโดยความเชื่อ ซึ่งในพระธรรมตอนนี้อาจารย์เปาโลก็ได้ยกตัวอย่างอับราฮัมนะเพื่อให้เห็นว่า อับราฮัมนั้นเป็นคนชอบธรรมเพราะความเชื่อนะ หรือโดยความเชื่อ ดังนั้นคนในพันธสัญญาเดิมนะพันธสัญญาเดิมก็จะรอดได้ ได้รับความรอดนะในลักษณะเดียวกันหรือใน กรณีเดียวกันก็คือการที่จะต้องมีความเชื่อใน สมัยก่อนก็ต้องเชื่อแล้วก็ยำเกรงพระเจ้านะก็ต้องรักพระเจ้าได้สิ้นสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดสิ้นความคิดเหมือน ในพระคัมภีร์ใหม่แล้วก็ในคนในปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกันนะ พระเจ้าใช้หลักการเดียวกันนะใช้หลักการเดียวกันในการช่วยมนุษย์ทุกคนให้รอดพ้นจากความผิดบาป รอดพ้นจากการพิพากษาทั้งอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะ แต่ก็อาจจะ มีความแตกต่างกันนิดหนึ่งก็คือการแนวทางปฏิบัตินะพระเจ้าองค์เดียวเป็นพระเจ้าที่ทำงานในการทรงไถ่นะในการไถ่มนุษย์ ซึ่งก็ มีระบบระเบียบแล้วก็เป็นขั้นเป็นตอนมาจนถึงปัจจุบันนี้นะ เราเห็นได้ว่าการทรงไถ่ของพระเจ้านั้น ได้เกิดขึ้นนะมีพระสัญญากับมนุษย์ตั้งแต่ที่ ในสวนเอเดนนะในสวนเอเดนแล้วก็การทรงเรียกนะการเรียกอับราฮัมออกมาจาก <coughs> ญาติพี่น้องออกมาจากบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองนะแล้วก็มาถึงจุดที่เราเห็นจุดสุดยอด ในการทรงสร้างของพระเจ้าก็คือการที่พระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนบนไม้กางเขนนั่นเองนะ เราก็เห็นว่า ในขณะนั้นในขณะที่อาจารย์เปาโลได้สอนอยู่นี้หรือเขียนจดหมายมาถึงกรุงโรมนี้นะ ก็ได้เห็นว่าชาวยิวส่วนใหญ่นะชาวยิวส่วนใหญ่ก็ยังเข้าใจผิดว่าข่าวประเสริฐที่อาจารย์เปาโลประกาศนั้นนะอาจารย์เปาโลประกาศมีความขัดแย้งกับหลักคำสอนในพันธสัญญาเดิม เพราะในพันธสัญญาเดิมนี้ยังไม่ได้พูดถึงการมา ประสูติขององค์พระเยซูคริสต์การมาไถ่ของพระเยซูคริสต์ แต่ในพันธสัญญาเดิมนั้นก็คือการต้องยำเกรงและเชื่อฟัง แล้วก็กระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่เอาใจออกห่างนะไม่เอาใจออกห่างจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะแล้วก็สิ่งที่เราเห็นก็คืออาจารย์เปาโล ก็ต้องแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามีพระเจ้าองค์เดียวนะมีพระเจ้าองค์เดียวมีพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่เป็นทางแห่งความรอดนะในพระเจ้าของพระเจ้าก็บอกว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเราก็คือทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้าองค์เดียวเท่านั้นที่เราทั้งหลายทุกคนจะได้รับความรอดที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าออกจากองค์พระเยซูคริสต์ นามเดียวเท่านั้นนะไม่มีนามใดเลยที่จะทำให้ทุกคนทั่วใต้ฟ้าจะรอดได้ก็คือนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะแล้วก็ทางแห่งความรอดนะทางแห่งความรอดนั้น พระเจ้าเป็นผู้ วางแผนนะพระเจ้าเป็นผู้วางแผนการไถ่เป็นแผนงานของพระเจ้านะแล้วก็พระเจ้าก็ส่ง กระทำมานะกระทำมาแล้วก็สำเร็จที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้านะมนุษย์ไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองให้รอดได้นอกจากพระคุณของพระเจ้านอกจากพระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่บอกว่า ในขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระเยซูคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนเพื่อเราทั้งหลายนะเรารอดได้ก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อไม่ใช่ด้วยที่เรากระทำเองนะเพราะว่าถ้าเราทำเอง เราสามารถรอดได้เององค์พระเยซูคริสต์ก็คงไม่มีความหมายใดๆนะแต่มนุษย์เราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือช่วยตัวเองให้รอดพ้นจากความผิดบาปได้ เพราะว่า มนุษย์เรานั้นได้เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าก็คือการตกจากมาตรฐานการเข้าสู่ความบาปนะแล้วก็ คนบาปก็คงไม่สามารถที่จะช่วยคนบาปให้รอดพ้นได้นอกจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเป็น ผู้ที่บริสุทธิ์ปราศจาก ความบาปใดๆทั้งสิ้นถึงจะมาช่วยเราได้ในพระคำของพระเจ้าตอนนี้นะ อาจารย์เปาโลก็เลยยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่าง อับราฮัมนะซึ่งท่านเป็นคนชอบธรรมไม่ได้เพราะการเข้าสุนัตแต่ การที่เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้านะการที่เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าการที่พระเจ้าเรียกอับราฮัมออกมาจากบ้านเมืองของตัวเองนะไปสู่ดินแดนที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ อับราฮัมก็ได้ไม่ได้มีข้อสงสัยใดๆเลยในการที่จะ ไปตามคำสั่งของพระเจ้านั้นอันนี้หมายถึงการเชื่อฟังนะแล้วก็เห็นว่าอับราฮัมนั้นก็ยำเกรงพระเจ้าเชื่อฟังในองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลานะก็ขอบคุณพระเจ้านะฮะสำหรับพระคำของพระเจ้าตอนนี้ อับราฮัมเป็น แบบอย่างของความเชื่อนะ แล้วก็เมื่อเราพูดถึงอับราฮัมเราก็จะคิดถึงว่าเป็นบิดาแห่งความเชื่ออย่างเพลงที่เราร้องนะหรือเราสอนเด็กๆแต่ อับราฮัมนั้น แปลว่าบิดาแห่งมวลชนบิดาของมวลชนเป็นบิดาแห่งเป็นแบบแห่งความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้านะ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาในชีวิตของเราในปัจจุบันนี้เราก็ต้องขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงประทานพระคุณให้แก่เรา โดยที่เราเพียงเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ว่าเป็นพระผู้ช่วยให้รอด เป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าเป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะนำเรา กลับคืนดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้าได้เราทั้งหลายก็รอดแล้วก็หลังจากที่เราได้เชื่อ วางใจในองค์พระเยซูคริสต์การประพฤติที่ดีนะการประพฤติที่ดีการประพฤติที่กระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้ากระทำตาม พระวจนะของพระเจ้าก็จะตามมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรา สำนึกในพระคุณนะในพระคุณความรอดที่พระเจ้าพระเยซูคริสต์ทรงประทานให้กับเราเราก็ดำเนินชีวิตในการเชื่อฟังในการถวายเกียรติให้กับพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับในเช้านี้ที่ เราได้รับพระคุณของพระองค์และเชื่อว่าพี่น้องทุกท่าน ก็จะคิดถึงพระคุณของพระเจ้าขององค์พระเยซูคริสต์เพราะว่าความรอดนั้นเราได้มาเปล่าๆไม่ต้องเสียเงินเสียทองอะไรเลยนะเพียงแค่เชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้นขอพระเจ้าที่จะอวยพรให้ความเชื่อของท่านมีความมั่นคงและติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไปขอเราร่วมใจอธิษฐาน สาธุการแค่แต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันนี้เราได้เห็นถึงความเชื่อของอับราฮัมที่มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า และขอบพระคุณพระองค์ในเช้านี้ให้เห็นถึงว่า ความเชื่อความรอด ได้มาโดยความเชื่อและพระเจ้าทรงเห็นว่าอับราฮัมเป็นผู้ชอบธรรมเพราะเหตุความเชื่อของอับราฮัมเช่นเดียวกันคนทั้งหลายได้รับความชอบธรรมเป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าก็ผ่านโดยความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยพระโลหิตขององค์พระเยซูคริสต์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคุณอันยิ่งใหญ่นี้ ที่พระองค์ทรงโปรดประทานแก่ข้าพงทั้งหลายขอพระเจ้าที่จะให้ชีวิตของข้าพงทั้งหลายนั้นมีความยำเกรงพระองค์ มีความเชื่อมั่นคงในพระองค์อยู่เสมอและสำแดงความเชื่อออกมาเป็นการกระทำเพื่อจะถวายเกียรติแด่พระองค์และให้คนอื่นได้เห็นว่าการเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นั้นจะต้องมีชีวิตที่ชื่นชมยินดีและขอบพระคุณพระเจ้าอย่างไรขอบพระคุณพระองค์ <coughs> ในเช้าวันใหม่ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรพี่น้องทุกท่าน ให้มีความปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมีหน้าที่การงานที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้นั้นจำเริญขึ้นอวยพรครอบครัวจะมีสันติสุขที่มาจากพระองค์ได้รับการเลี้ยงดูที่มาจากพระองค์ตลอดไปอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าอวยพระพรทุกท่านค่ะ